สวัสดีครับพบกันอีกนะครับกับรายการมี ideas กับช่วงนิทานหักมุมนะครับกับผมวรปาดอยู่คงหรือออูนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับเดี๋ยวเราเชิญรับฟังกันได้เลยนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเกาะแห่งหนึ่งซึ่งรวบรวมความรู้สึกทั้งหมดที่อาศัยอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความรู้และความรู้สึกอื่นๆรวมไปถึงความรักนั่นเองวันหนึ่งก็มีเสียงประกาศไปยังความรู้สึกทั้งหมดว่าเกาะนี้กำลังจะจมเกาะนี้กำลังจะจมทุกคนเกาะนี้กำลังจะจมทุกคนเกาะนี้กำลังจะจมดังนั้นความรู้สึกทั้งหมดก็วิ่งตกอกตกใจช่วยด้วยช่วยด้วยเกาะกำลังจะจมช่วยด้วยช่วยด้วยเกาะกำลังจะจมความสุขที่มีความสุขมากมายก็ยังเกิดความกลัวความเศร้าก็ร้องห่มร้องไห้มากกว่าเดิมความรู้ก็ตอนนี้ก็ขาดสติก็ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วทุกความรู้สึกทั้งหมดก็ได้เตรียมเรือเพื่อจะหนีออกจากเกาะแห่งนี้ แต่มีความรักเท่านั้นนะครับที่ตัดสินจะอยู่บนเกาะแห่งนี้เพราะความรักต้องการจะอยู่เกาะแห่งนี้จนวินาทีสุดท้ายจนวินาทีสุดท้ายจริงๆก็เกิดเสียงดังบึ้ม เมื่อเกาะเกือบจมทั้งหมดแล้ว ความรักก็ไม่รู้จะทำยังไงดีได้แต่ลอยคออยู่กลางทะเล จนเกิดความกลัวขึ้นมาก็เลยตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพาฉันไปทีความรวยก็แล่นเรือผ่านมาความรวยก็ตอบว่าไม่ได้หรอกความรักฉันไม่สามารถรับเธอขึ้นเรือได้หรอกเพราะเรือของฉันน่ะเต็มไปด้วยกองเงินและกองทองแล้วไม่มีที่ให้เธออยู่และที่สำคัญฉันรู้มาว่า เงินน่ะไม่สามารถซื้อความรักได้ฉันจึงไม่สามารถรับเธอขึ้นเรือได้ความรักก็ได้แต่ลอยคออยู่อย่างนั้น ความรักก็เลยตัดสินใจตะโกนอีกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยรับฉันไปทีรับฉันไปทีความเห็นแก่ตัวมาพอดีความเห็นแก่ตัวรับฉันขึ้นไปทีรับฉันขึ้นเรือทีความเห็นแก่ตัวก็จึงตอบไปว่าฉันช่วยคุณไม่ได้หรอกความรักคุณน่ะทั้งเปียกมันจะทำให้เรือที่สะอาดสะอาดของฉันเปียกอย่ามายุ่งกับฉันเลยความรักไปเถอะที่อื่นเถอะ เรือลำที่หนึ่งก็ไม่รับเรือลำที่สองก็ไม่รับคราวนี้ความรักก็ลองตัดสินใจตะโกนอีกช่วยด้วยช่วยด้วย ความเศร้ารับฉันขึ้นเรือทีรับฉันขึ้นเรือทีความเศร้าก็บอกว่าไม่ได้หรอกความรักฉันไม่สามารถรับเธอขึ้นเรือได้เพราะเธอทำให้ฉันเศร้าขนาดนี้เพราะฉันผิดหวังกับความรักมามากพอแล้วฉันเศร้าเพราะความรักมามากพอแล้วฉันกำลังเศร้ามากเลยฉันต้องการอยู่คนเดียวขอโทษนะ ความรักก็ไม่รู้ทำยังไงดีก็ลองตะโกนอีกความสุขช่วยด้วยช่วยด้วยความสุขช่วยด้วยแต่ความสุขไม่ได้ยินเพราะตอนนั้นมีความสุขอยู่คนเดียวจึงไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นมีความสุขจนขาดสติจนไม่สามารถได้ยินเสียงความรัก ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาทำให้ความรักรู้สึกดีใจขึ้นมาทันทีมานี่ความรักฉันจะรับคุณไปเองฉันจะรับคุณไปเองเสียงนั้นก็เป็นเสียงแห่งความรู้สึกแห่งหนึ่งนะครับว่าอยู่ๆก็รับความรักขึ้นเรือความรักก็ขึ้นเรือไปคุยไปคุยมาคุยไปคุยมารู้สึกดีอกดีใจจนลืมถามชื่อความรู้สึกนี้คืออะไรนะครับจนไปถึงเกาะแห่งนี้ความรักก็นึกถึงได้เอ๊ะไอความรู้สึกที่รับเราขึ้นเรือมันคือใครอยากจะรู้มากเลยก็เลยไปถามความกลัวความกลัวก็บอกไม่รู้ไปถามความสุขความสุขก็บอกไม่รู้ไปถามความเศร้าความเศร้าก็บอกไม่รู้ไปถามความเห็นแก่ตัวความเห็นตัวก็บอกไม่รู้และอยู่ๆความรู้สึกหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะความรักเธอลองไปถามความรู้ดูสิความรู้รู้ว่าไอ้คนที่รับเธอขึ้นเรือเป็นใครความรักก็ดีใจมากรีบวิ่ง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 ไปหาความรู้ถามความรู้ความรู้คะใครอะที่รับความรักขึ้นเรือความรู้บอกง่ายมากเลยความรักเป็นคำตอบที่ง่ายมากความรักก็ดีใจแล้วคืออะไรเหรอคือเวลานั่นไงความรักก็เอ๊ะ ทำไมอ่ะเวลาถึงรับเราขึ้นเรือเหรอทำไมเวลาต้องรับเราขึ้นเรือด้วยความรู้ก็บอกง่ายอีกเหมือนกันแหละเพราะเวลาเท่านั้นที่จะรู้ว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนขอจบนิทานเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่เราได้ฟังนิทานความรักกันแล้วนะครับทำให้ผมคิดว่าความรักเนี่ยมันจะมีอยู่หลายมิติด้วยกันแต่ทุกวันนี้เราจะเน้นอยู่แค่มิติเดียวคือความรักทางเชิงชู้สาวนะครับหนุ่มรักสาวสาวรักหนุ่มความรักเชิงชู้สาวซึ่งมักจะจบที่การมีความสัมพันธ์เพราะไม่อยากจะมีการผูกมัดกันนะครับแต่เพราะการที่เราไม่อยากผูกมัดกันเนี่ยก็เป็นสาเหตุก่อให้เกิดปัญหาตามสังคมมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเปิดใจให้กว้างนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้ซึ่งคำว่ารักแท้รักแท้คืออะไรอย่างแท้จริงนะครับความรักเป็นอะไรมากกว่าความสัมพันธ์ในเชิงชายหนุ่มหญิงสาวนะครับ ทัศนะความรักที่1นะครับสำหรับปราชญ์บัณฑิตนะครับที่เขากำหนดมาว่ามีอยู่4มิติด้วยกันครับความรักในรูปแบบที่1คือ1นะครับรักตัวกลัวตายนะครับความรักแบบนี้ครับจะอิงอาศัยสัญชาตญาณพื้นฐานของการมีชีวิตนะครับความรักเช่นนี้จะมีอยู่ในสรรพสัตว์ทุกชนิดนะครับคือรักตัวกลัวตายเอาตัวรอดก่อนขอให้ตัวเองกินอิ่มนอนหลับแล้วก็สืบพันธุ์ได้นะครับก็คือถ้าเกิดมีความรักแบบนี้มากจนเกินไปก็จะกลายเป็นความเห็นแก่ตัวได้นะครับและความรักแบบนี้นะครับบางครั้งก็จะมีมากจนเพื่อที่จะปกป้องตัวเองถึงกับทำร้ายผู้อื่นหรือฆ่าผู้อื่นก็ได้นะครับ ความรักแบบที่2นะครับคือรักใคร่ปรารถนาเป็นความรักอิงสัญชาตญาณในการสืบพันธุ์นะครับก็ความรักแบบนี้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวนะครับเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับความรักแบบนี้จะวิเคราะห์ลึกๆแล้วก็มีความโลภเจือปนอยู่นะครับความรักเนี้ยจะคือความใคร่ที่อยากได้ครอบครองอย่างเช่นยกตัวอย่างสมมุติว่ารักผู้หญิงคนหนึ่งก็อยากจะให้เขารักตอบนะครับเพราะความรักแบบนี้ถ้าตัวเองได้มาตามสิ่งที่ต้องการก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตามสิ่งที่ต้องการก็จะเกิดความทุกข์นะครับอาจจะทุกข์มากทุกข์น้อยบางคนรักไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งต้องการเหมือนในข่าวนะครับเกิดความโลภจนกลายเป็นความแค้นอย่างเช่นข่าวที่ออกมาหนุ่มฆ่าสาวนะครับเพราะคิดว่าจะไปนอกใจหรือผู้หญิงไปฆ่าผู้ชายเพราะคิดว่าจะนอกใจนะครับเพราะความรักแบบนี้คือต้องการให้เขาเป็นดั่งใจเราหรืออยากให้เราเป็นดั่งใจเขาเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่เราจะเป็นเหมือนใครๆอย่างที่เขาต้องการครับต้องพยายามพูดคุยกันนะครับความรักใคร่ปรารถนาเนี่ยนะครับจะอิงไปเรื่องสัญชาตญาณในการสืบพันธุ์มากกว่าคือขอให้ได้ดั่งใจเรานะครับเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนเหมือนการทำธุรกิจนะครับคือว่าเรารักเขาเขาต้องรักเรากลับเราจีบเขาเขาก็อยากให้เขาชอบต่อนะครับ ความรักแบบที่3คือความรักเมตตาอารีนะครับก็คืออะไรความรักที่อิงอาศัยซึ่งกันและกันร่วมทางในวัฒนธรรมบางอย่างแต่ต้องเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับความรักแบบนี้ก็ถือเป็นความรักที่สวยงามนะครับก็คือเช่นพ่อแม่รักลูกมากเพราะลูกก็คือสายเลือดตัวเองหรือเรารักคนที่นับถือศาสนาเดียวกับเราหรือเรารักคนที่เขาชอบแบบเดียวกับเราหรือเรารักเขาคิดเพราะเขาว่าเขาเป็นคนสัญชาติเดียวกับเรานะครับความรักแบบนี้จะมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์ให้ความสำคัญแก่ชีวิตนะครับแต่ถามว่ารักแบบนี้มีข้อเสียไหมก็มีนะครับอย่างเช่นพ่อแม่รักลูกมากรักลูกมากๆจนอาจจะมองไม่เห็นความผิดของลูกเลยนะครับคือเมตตาอารีมากนะครับลูกทำผิดก็ไม่ยอมรับว่าลูกทำผิดคิดว่าลูกเป็นคนดีตลอดเวลานะครับความรักแบบนี้ถามว่าดีกว่ารักแบบที่1แบบที่2ไหมก็ย่อมดีกว่าเพราะรักใคร่แบบเมตตาพยายามถ้าเกิดรักแบบนี้มองทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์นะครับให้ความสำคัญนะครับให้ความสำคัญกับเพื่อนมนุษย์ก็คือรู้ว่าเขามีรักโลภโกรธหลงเหมือนเราไม่ชอบสิ่งที่โดนด่ามั่งโดนว่ากล่าวตักเตือนในเรื่องรุนแรงนะครับหรือใช้คำหยาบคายเราก็อย่าไปทำแบบนั้นนะครับแต่รักแบบเมตตาเนี่ยถ้าให้ดีต้องมีสติปัญญาควบคุมด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับรักแบบที่4คือรักแบบรู้แจ้งเข้าใจความรักที่แท้จริงอะไรมองความรักเป็นเรื่องของความจริงนะครับสามารถทลายมายาคติได้คือผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะครับและเข้าใจการพลัดพรากเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดรักด้วยปัญญาเนี่ยนะครับจะไม่มีสิ่งใดมาทำลายเราได้เลยนี่คือเป็นความรักที่สูงสุดนะครับคือมองทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์ไม่ว่านะครับถ้าเกิดสมมุติแฟนเราทำผิดคนที่เรารักทำผิดไม่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นลูก เราก็ต้องมองว่าใช้สติปัญญาเขาทำผิดอะไรต้องยอมให้เขารับผลของการกระทำนั้นๆช่วยได้ที่จะช่วยนะครับความรักแบบนี้ถ้าเกิดใช้สติปัญญาจริงๆจะไม่มีแทบจะไม่มีความทุกข์เลยหรืออย่างเช่นคนที่รักตายจากไปเราก็เข้าใจว่าความตายเป็นเรื่องปกติหรือว่าเขาเลิกกับเราไปเราก็เข้าใจว่าการพลัดพรากเป็นเรื่องปกติก็เหมือนดังเช่นว่านะครับมีเจอก็มีจากไม่อยากจากก็อย่าเจอเรียนรู้ที่จะรักต้องรู้จักการพลัดพรากด้วยนะครับรักแบบที่4เนี่ยคือรักที่อิงอาศัยสติปัญญาเป็นหลักเข้าใจการพลัดพรากนะครับว่าเราเจอสิ่งใดเราต้องพรากจากสิ่งนั้นเป็นเรื่องปกติตอนที่เราได้มาครอบครองขอให้รักสิ่งนั้นนะรักสิ่งนั้นดูแลสิ่งนั้นให้ดีที่สุดคนที่เรารักให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรต่างๆดูแลให้ดีที่สุดแต่วันใดวันหนึ่งเมื่อเขาจากไปขอให้คิดว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะเราเกิดมาก็ตัวคนเดียวอยู่แล้วไม่เคยมีพวกเขาก็มีความสุขได้แต่วันที่เขาจากไปเราก็ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถึงแม้จะยากหน่อยแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องสติปัญญาตามหลักพุทธศาสนาเมื่อไหร่นะครับก็จะเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังก็จะไม่มีความทุกข์อีกเลยนะครับ ว่าทำไมมนุษย์ต้องมีความรักนะครับหนึ่งเลยนะครับเพราะคนเรายังเป็นปุถุชนมีรักโลภโกรธหลงนะครับก็คือต้องการความรักใคร่ปรารถนานะครับ2คนเรายังต้องการที่พึ่งอาศัยนะครับเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ 100% เลยก็ว่าได้ไม่สามารถอยู่ได้ตัวคนเดียวไม่สามารถอยู่ได้ตัวคนเดียวต้องมีการพึ่งพิงอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ3นะครับคนเราต้องการความมั่นคงทางกายวาจาใจคืออะไรคือเวลาทำงานได้เงินเดือนมาก็เอาเงินมาหล่อเลี้ยงร่างกายต้องการทางวาจาคืออะไรก็ต้องการคนชมนะครับใจก็คือต้องการสบายนะครับรู้ว่าตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้สร้างชื่อเสียงให้เราได้มีคนชมแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจนะครับข้อ4นะครับมนุษย์ที่ต้องมีความรักหรือคนเราต้องมีความรักเพราะคนเราต้องมีรากเหง้าร่วมทางวัฒนธรรมประเพณีดีงามนะครับก็ต้องมีคนเข้ามาร่วมกันนะครับไม่มีใครสามารถมีวัฒนธรรมได้ตัวคนเดียวหรือมีประเพณีดีงามคนเดียวอย่างเช่นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่สงกรานต์ปีใหม่ต่างๆก็คือมาจากมนุษย์ทั้งนั้นใช่ไหมครับคือเพราะคนเรามีรากเหง้าทางวัฒนธรรมเดียวกันนะครับ ข้อ5นะครับคนเราที่ต้องการความรักเพราะอะไรเพราะว่าคนเรารู้สึกพร่องอยู่เสมอคืออะไรคิดว่าตัวคนเดียวทำอะไรไม่ได้แน่ๆจะประสบความสำเร็จด้วยตัวคนเดียวไม่ได้แน่ๆต้องพึ่งความรู้ผู้อื่นต้องอาศัยความสามารถของผู้อื่นนะครับ หลักธรรม5ข้อสำหรับความรักนะครับที่จะทำให้ยังไงให้อยู่นานและก็ยังมีอย่างความสุขนะครับ1นะครับมองความรักเป็นเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการเรียนรู้ยังไงครับเรียนรู้ซึ่งกันและกันพัฒนาศักยภาพซึ่งกันและกันมองหาข้อเสียแล้วก็ปรับปรุงข้อเสียมองหาข้อดีแล้วก็สนับสนุนข้อดีนะครับ ข้อที่2นะครับมองหาแง่ดีแง่งามของความรักเรามีความรักเนี่ยต้องให้สามารถพัฒนาตัวเองได้หรือพัฒนาผู้อื่นได้ความรักที่แท้จริงนะครับต้องสามารถพัฒนาตัวเองได้หาแง่ดีแง่งามของมันถ้าเกิดข้อไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำตามนะครับข้อที่3นะครับสำหรับคนที่มีความรักแล้วหรือมีชีวิตคู่แล้วหรือว่าอยู่กับผู้อื่นในสังคมนะครับไม่จำเป็นต้องมีชีวิตคู่ก็ได้นะครับข้อนี้ข้อที่3นะครับคือต้องรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันคืออะไรต่อหน้าทำอย่างรับหลังทำอย่างนะครับต่อหน้าทำอย่างรับหลังทำอย่างก็คือไม่โกหกกันนะครับไม่ใช่ว่าเรามีแฟนแล้วเราก็ไปจีบคนนู้นคนนี้แล้วไปบอกคนอื่นว่าไม่มีแฟนนะครับหรือเป็นการโกหกต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพคนที่อยู่กับเราใช้ชีวิตกับเรานะครับข้อที่4นะครับเปิดโอกาสให้คนที่เรารักมีช่องว่างมีช่องว่างคืออะไรเขาอาจจะไปอยู่กับเพื่อนก็ได้ไปอยู่กับพ่อแม่เขาก็ได้ไปหาเพื่อนไปหาเวลาว่างทำในสิ่งที่เขาชอบเราก็ไปทำในสิ่งที่ชอบเราก็ไปอยู่กับพ่อแม่หรืออยู่กับเพื่อนฝูงก็ถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการนายจ้างนะครับมีช่องว่างให้แก่ลูกน้องยังไงก็คือมีวันหยุดให้แก่ลูกน้องนะครับให้โบนัสให้วันต่างๆให้เวลาไปอยู่กับครอบครัวบ้างอะไรบ้างคือเราต้องรู้จักการมีช่องว่างซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่ว่าต้องให้เขามาอยู่กับเราอย่างเดียว 100% นะครับข้อสุดท้ายนะครับอย่าทำร้ายคนที่เรารักไม่ว่าจะทางกายวาจาใจใช้คำรุนแรงใช้คำพูดแดะดันนะครับหรือว่าทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าเราเลิกกับคนรักนะครับไม่จำเป็นต้องไปแฉข้อเสียอะไรของเขาเป็นแฟนไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ไปถือว่าต่างคนต่างอยู่แต่เราอย่าไปทำร้ายคนที่เรารักนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับสวัสดีครับ